ทริคในการเปลี่ยนสีโปรแกรม Adobe Illustrator แบบง่ายๆ ไปดูกัน เปิดโปรแกรมขึ้นมาไปที่ Edit Preference เลือกไปที่ User Interface ตรงนี้เราสามารถเลือก Brightness ได้นะครับ ว่าต้องการให้เป็นสีเทา เทาเข้ม หรือว่าสีดำนั่นเอง แล้วก็ในส่วนนี้เราสามารถปรับได้ว่าให้ Canvas ด้านหลังของเรา มันเป็นสีอะไร มันจะมีให้เลือกอยู่ 2 สีนะครับ สีที่ match กับ Brightness ที่เราเลือกไว้ และสีขาว ตรงนี้นะครับเป็นปุ่มแชร์ เราสามารถปรับได้ว่า อยากให้เป็นสีเดียวที่มันตัดกับพื้นหลัง หรือว่าเป็นปุ่มสีน้ำเงินนั่นเอง นอกจากนั้นเรายังสามารถปรับ UI ให้มีขนาดเล็กหรือใหญ่ได้ จากตรงนี้ได้เลยครับ เมื่อเราชอบแบบไหนครับ มันจะมี 3 ขนาดก็คือเล็กกลางแล้วก็ใหญ่สุดเราก็กดโอเคได้เลย แบบนี้นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ restart ตัวเอง ให้เรากดโอเคไปเลย เมื่อโปรแกรม restart เสร็จสิ้น เราก็สามารถเปิดไฟล์งานของเราขึ้นมาทำงานปกติได้เลย จะสังเกตเห็นว่าตัวไอคอนของเรามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อกี้ ถ้าไม่อยากพลาดคลิกดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับ